สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามแรงๆพี่น้อง พบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ สบายดียามแรงๆ พาพี่พาน้องลงเลาะทงเลาะท่าก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้หน้าสีเขียว ผูกงัวยามแรงพี่น้อง ไล่งัวเขาคอก <coughs> บรรยากาศเฮายามแรง แดดพี่น้องเอ้ยแดดจนมืดอีหลีเหรอ แดดจนตะเวนตกดิน ยังแดดอยู่ตอนนี้ก็ได้หกโมงแล้วพี่น้องตอนนี้หกโมง กว่าๆแล้วหกโมงสิบนาทีแล้ว โอ้เขาไอ้เสาคืองามแท้นี่ กำลังขึ้นเลยนี่ เขาเพิ่นอุ้ยดูเพิ่น เขียวอื่นเลย อันนี้หน้าร้านสาวพี่น้องเอ้ยหน้าเฮาเลยเนาะร้านสาวกับปะนุ่ยดำพี่น้อง ก็ดำแล้วนี่เพิ่นดำก้อนนี่หน้าอ้าย ใกล้กันนี่ เขียวกุ้ม พาพี่น้องลงไป ผูกงัวพี่น้องเอ้ย ปุ่นตะเวนหกโมงพี่น้องเอ้ย ยามนี่ตะเวนยังสูงหกโมงกว่าเลยนี่ ตะเวนก็ยังสูงอยู่ เด้สายไฟเฮานี่ หนึ่งลงมา ธงลุ่มบริเฮ็ดพี่น้องเนาะเฮ็ดแต่ธงตัวนี้ปีที่แล้วเขาใส่เขาอัน เขางั้น ก็ได้อยู่สี่สิบกว่ากระสอบปีแล้วนี่บ่อยากงามปานใด ตอนเข่าขึ้นไม้นั้นติดพยาธิพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่อยู่อยู่เกือบล้ม ติดพยาธิ คันอุดมสมบูรณ์คือแต่เก่าเขางามๆเนี่ยก็ สิได้อยู่ห้าสิบกว่าพี่น้องห้าสิบกว่ากระสอบหน้าเศร้ากว่าให้ หลานสาวนับว่าสาวสามให้เพิ่นว่าทางผาย <coughs> บ่ได้เฮ็ดปีนี้ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ สถานการณ์ก็ได้ สองมากก็คือ ปุ๋ยน้ำมันแพงพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดก็ได้จ้างเพิ่นคือเก่า ไปคิดไล่ลบบวกคูณหาร บ่คุ้มพี่น้องเอ้ย ขายเข่าก็ ราคาเข่าก็บ่สูง มันบ่คุ้มกับเฮาลงทุน ก็เลยปล่อยให้งัว กินปีนี้ อ่าคลิปนี้เฮาก็สิเว้าเรื่องอัน พี่บ้านั่นแหละพี่น้องเนาะ มือก้อนอันนี้แหละอันนี้อาละวาดอยู่แถวนี้แหละนี่ ขางน้องขางคอกงัวเฮานี่แล้ว นี่นั่นเทียงป่านี่เพิ่นขึ้นไปอยู่นะหัน ตีเทียงตีอิหยังเขาเจ้าอยู่ต่ำต่ำต่ำ แล้วก็มาอัน เฮาคิดย่านเพิ่นเข้ามาอัน ขีดกับไฟใช้กองเพื่องเฮานี่เขาก็พูด เห็นห้อยอัน เพิ่นงัด สงสัยงัดเอากาบอันของเฮาเอาไป ตีอิหยังบ่จัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กาบอันลักหัวเฮานี่นะมันสิมีกาบไม้อยู่ สงสัยเพิ่นแกะไปเฮ็ดอิหยังบุ เห็นห้อยแกะใหม่ๆนึงพี่น้องเอ้ย จักสิแกะไปเฮ็ดอิหยัง เลือกเพิ่นไปตีแถวหัวนะบ่ เห็น มาแถวนี้แหละมื้อนะ แถวข้างหัวเฮานี่แหละ ถ้าบ่แม่นเพิ่นสิบ่แม่นผู้อื่นดอกแกะนะ พอยังใหม่ๆนึง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ล่าสุดนี่เขาเจ้าจับแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นจับแล้วพี่น้อง พี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ คนบ้านได้ยินข่าวว่าคัน ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเนาะได้ยิน ข้อมูลมาว่าบ้านอันนี้ บ้านดงพี่น้องเนาะ บอนไปเลาะตลาดนั่นแหละเนาะเดี๋ยวนี่ ห้อยเพิ่นแกะพี่น้องเนี่ย นี่ยังใหม่ๆนี่ ปกติมันสิเป็นแนวนี้นี่ครับบ่ทันได้แกะนี่กาบมันสิยังอยู่นั่นนี่ แกะจักสิเอาไปทางใดบุเนี่ย ได้ยินเสียงตีมือนะแถวนี้แหละนี่แถวกอไผ่แถวนี้แหละแล้วก็ย่าง ย่างเลาะคันไปไปนี่ เขาเทียงเขาเจ้า ลบไปลบมา แถวนี้แหละมือนะ ล่าสุดตอนนี้คือ เพิ่นจับตัวไปแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิจับไปใช้กับบุโหคือกัน ทั้งอ่า ญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ มาเอาเมื่อแล้วว่าซั่น ไป ได้โตอยู่บ้านนายุงพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าคันข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนายุงว่าซั่น หลังจากมา บ้านเฮามือนั่นแหละเนาะมือล้ำมา กะฮอดนายุงเขาเจ้าก็ลงไปเอามาแล้ว เนาะเฮาก็ได้ข้อมูลมาซ้ำนี่แหละ ล่าสุดเพิ่นเขาจับไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายใจแล้วบัดนี้บ่ระแวงพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนเมื่อวานคืนวานนี่ก็เมื่อคืนนี่ ยัง ระแวงอยู่พี่น้องเอ้ยย่าน เพิ่นย้อนมาอีกเนาะเฮาได้ยินว่า อันเพิ่นจับไปแล้วเฮาก็โอ้ยมีแห้งหลายพี่น้องเอ้ย โล่งอกแล้ว สิบ่ได้ ห่วงหน้าพะวงหลังไปไปเขาคักเขาลักลูกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปลัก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  นี่แหละพี่น้องมีทั้งหมดเท่านี้แหละ สิบสองตัวน้อยน้อยนี่ทั้งตัวน้อยๆนี่ สิบสองตัว แล้วก็บวกหัวเถิกอยู่เทิงอีกสองตัวเป็นสิบสี่ ไปลัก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ท้องแล้วพี่น้องนี่ ท้องได้ ใกล้คลอดแล้วบ่จักนี่ คันเพิ่นบ่ลักได้กลางคืนคันลักคันได้กลางเว้นก็น่าสิเห็นคลิปเฮาอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ท้องใหญ่เลย มาลึกไว้เขาลักเขาลักเขาลัก เบิ่ง ก็สิบ่ห่วงบ่ได้กังวลแล้วบัดนี้ เพิ่นเอาไปแล้วสันโอ้ยมีแฮงหลายตอนมือมานะติพี่น้องเอ้ย ย่านหลาย เอฟ ซี ก็ระวังเด้อเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วง เฮาก็ระมัดระวังตัวอยู่เนาะ มาลูกมา เอาหัวเขาคอกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ได้ห่วงบาดนี้บ่ได้ห่วงหน้าพะวงหลังแล้ว เพิ่นเอาไปแล้วว่าซั่น นี่พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ผูกหมดเนาะ บ่ได้ผูกหมดผูกหาแม่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่ ดีแน่ปีนี้ เฟืองยังหลาย เฟืองอัดก้อนก็มีเฮาเอาขึ้นไว้เทิง กับพ่อเจมี่ พ่อเจมี่เอาขึ้นซอย พอได้ไว้ให้เพิ่นกิน ยามหิวหญ้า ตะเวนกับพ่มสิลงพี่น้องเอ้ย โอ้หนูน้อยพอ ลงมา คอยหาพ่อบ่ โอ้ยอัดหัวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เกาดำใส่แถวไฟนี่ก็งามแล้วเขาก็ได้ ปีนี้ฮอดบ่ได้ดำ นี่แต่ป่าพักขะแยงพี่น้องเอ้ยงามงามพุ่น <laughs> หนูหน่อย โล่งอกพี่น้องเอ้ยเนาะ มือเพิ่นมาป่วนเอาโอ้ย ย่านพี่น้องเอ้ยเฮาเนาะ ย่านย้อน เฮาเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้นี่แหล้ว เนาะบ่แม่นหยังดอก เพิ่นตีเฮาเพิ่นบ่ผิด เฮาตีนี่เพิ่นเฮาผิดได้ไป หยังเขาเจ้าว่า ไปซ่า พี่บ้าอิหยังเขาเจ้าเว้านะผิดได้เฮาคนดีไปตีพี่บ้านะ จะลงมายังลูก ได้ข่าวว่าเพิ่นเขาเอาเพิ่นไปแล้วก็โอ้ยมีแห้งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ห่วงกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ระวังระแวงปานใด ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ เป็นกำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์พี่น้อง โอ้ระวังปีออกเด้อ จะไปยัง ฮะ มาข่อย ฮะ มึงดูเหงื่อเพิ่นนะ สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีพญาเฮียสบายดีพญา
พ่อตู้
ปตู้แม่ตู้
เออ พ่อแม่มาเอาก็ฮอบบ่เมื่อซ้ำพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นก็ฮอบบ่เมื่อซ้ำ ติดหมู่มีหมู่เล่น มีหมู่เล่นก็ฮอบบ่อยากเมื่อ หุ่นแม่หนูหน่อยลงมาหาซองเมืองเขา ลงมาซองเมือง ให้เบิ่งหน้า พอบ่เหงาพอบ่เครียดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ ย่างมาหลินตามหมู่นี่แหละ
ได้เจ้าแม็กมาค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่แต่เฮือนเจ้าของดอกมาหลินน้ำเฮือนยา น้ำเฮือนพี่น้องเฮือนใกล้
เพื่อนอย่าพูด
โดย เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องป้องไปสุขุสุคน สุหมองสุบอล
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องบุญน้อยบ๊ายบายปอน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายทั้งนี่เอามาดีๆมาดีๆคนเก่งเอ้ยจุ๊บจุ๊บ โอเค